ระหว่างของเราเป็นเครื่องเล็กนะครับ นี่ตัวหนึ่งครับ น้ำก็เหลืออยู่แค่นี้ครับ ขอดน้ำใส่บ่อครับ เห็นไหมครับปลามันกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ น่าจะมีตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ครับผม มันตรงนี้มันจะเป็น ผักตบครับมันน่าจะซุกอยู่ในนี้แหละครับปลาเนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ย ใต้กิ่งตะกงตะแกเนี่ยครับ น่าจะอยู่ใต้นี้แหละครับปลา เพราะตรงนี้มันเย็นด้วยครับ เราต้องรีบสูบครับ ขอดเอาครับ ได้นิดได้หน่อยก็ขอดเอา เดี๋ยวปลามันจะน็อกน้ำทั้งหมดครับแดดมันร้อนครับ เนี่ยครับ เราไม่ขอดคนอื่นเขาก็ขอดหมดนะครับ ขอดได้ขอดครับ ช่วงนี้ต้องแย่งกันไปก่อนครับ ไม่ไหวจริงๆผมก็จะขึ้นครับปลา ก็ จะสูบน้ำแล้วก็ล้างบ่อไปเลยครับโอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับปลา ร้อนครับวันนี้ ร้อนมากๆเลยครับ มันขมุกขมัวอย่างนี้ไม่มีลมเลยครับดูใบไม้ครับไม่มีกระดิกเลย ร้อนจนไม่อยากจะไปไหนเลยครับเนี่ย สงสารปลามันครับเนี่ยมันมองเห็นดินแล้วครับ เนี่ยครับ เอาท่อใหญ่ก็ ไม่คุ้มกับค่าน้ำมันครับขอดน้ำ ก็เลยพามานั่งแอบดูปลาก่อนครับ มันได้ร่มด้วยครับ ตรงนี้ปลามันถึงอยู่ ก็เลยมานั่งแอบดูนกดูอะไรมัน ผมฆ่าไปรอบนึงแล้วครับ ต้นสแกเนี่ย ผมใช้ยาฆ่าหญ้าป้ายไปรอบตายไปแล้วนะ อันนี้มันขึ้นใหม่ ผมไม่อยากให้มันขึ้นหรอกขึ้นแล้วมันเอาลงยากครับ สแกเนี่ยฆ่ายากมาก ปลาผมว่ามันน่าจะอยู่ใต้นี้ครับ เยอะ เพราะน้ำมันขาดแล้วนะครับ เหลืออยู่แค่ตรงนี้แหละ ตรงที่ผมขอดน้ำเนี่ยครับ แล้วก็หลุมไปข้างล่างอ่ะมันจะลึก ยังดีนะครับ ที่มีร่มสแกให้ครับเนี่ย พอได้อยู่อยู่ครับ ร่มสแกมันเย็นหน่อย มันสูงครับเรื่องของเรื่อง ถ้าไม่มีร่มสแกเนี่ยไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนครับ แต่มันมีมดตะนอยมันเยอะครับ มดตะนอยเยอะมากต้นสแกเนี่ย ตะนอยตูดแดงนะครับ ต่อยปวดมากหนูระวัง ระวังมดตะนอยลูก ยืน หลานเขาก็ไม่มีที่อยู่ครับ อยู่ในบ้านก็เปิดแต่พัดลมหลังคาเตี้ยครับ มันไม่มีลมหรอก สู้อยู่ตามต้นไม้ไม่ได้หรอกครับเนี่ย
ไม้
ต้นไม้เราจะเย็นกว่า
เป็น
ผมก็พาหลานเดินมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ เดี๋ยวมดตะนอยมันจะต่อย เนี่ยครับ น้ำมันก็จะไหลไปหาผมครับ มีแค่นี้แหละ ไม่เยอะหรอกครับเนี่ย ผมขอดมันก็ไปหาผมเรื่อย ไปไปเดี๋ยวมดตะนอยต่อย เดี๋ยวขอดอีกสักหน่อยก็ต้องดับแล้วครับ น้ำจะแห้งตูดท่อ เดี๋ยวรอมันไหลมาอีกก่อน
หมู
นี่ครับผม เครื่องเรามันเป็นเครื่องเล็กครับ แต่มันก็ประหยัดน้ำมันนะครับ พอขอดได้อยู่ ดีกว่าเราเอาท่อใหญ่มาท่อใหญ่มานี่ก็น้ำมันก็ต้องเป็นพันแล้วครับ นี่ผมซื้อมาร้อยกว่าบาทแล้วครับ เติมไปร้อยกว่าบาทแล้วครับ ซื้อใส่กะลอนมาสามร้อยครับ
ไหน
เมื่อก่อนถังแล้วครับ เดี๋ยวนี้ใส่ไม่ได้แล้วครับ ห้าหกสิบบาทหรือร้อยกว่าบาทนี่ใส่ไม่ได้แล้ว เออ โอ้ ดูตัวนี้ครับ ใครพลาดนะครับตัวใหญ่มากเลยครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ ขึ้นไม่เห็นตัว เดี๋ยวรอนั่งเฝ้าดูตรงนี้ครับ เดี๋ยวดูตอนที่น้ำมันแห้งนะครับ ว่าจะมีปลาอะไรมั่ง เพราะเหลืออีกไม่เยอะแล้วครับเนี่ย น้ำมันก็ไหลมาเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับเนี่ย เนี่ยครับ มันเข้าออกออกอยู่ใต้นี้ครับเนี่ย เราดูได้อีกไม่กี่มากน้อยแล้วครับ สูบได้อีกไม่กี่มากน้อยก็ ตูดท่อก็ลอยแล้วครับเอาแค่ตูดท่อลอยครับ แต่วันนี้มันครึ้มนะครับ เริ่มมาแล้วครับ ครึ้มแต่ไม่รู้จะตกหรือไม่ตกนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน ระหว่างของเราเป็นเครื่องเล็กนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเครื่องใหญ่ครับสองตัว นู้นตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ตัวหนึ่งครับ อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวมาดูว่าเราเครื่องเล็กเราจะสู้เขาไหวไหมครับ
ใจ
น้ำมีอยู่แค่นี้ครับ เนี่ยครับ น้ำมีอยู่แค่นี้เองนี่ครับ ของเราจะถึงตูดท่อแล้วนะครับเนี่ย
โอ้โหโดโด โด
ขอแค่พอปลาประทังชีวิตก็พอแล้วครับ แต่กลางวันผมก็ไม่ได้วิ่งครับสงสารเครื่องเครื่องมันร้อน ปลาช่อนมันมาได้น้ำครับมารอเล่นน้ำ อืมครับดูดูดู ดูปลาซิวกระโดดครับ
หมด หมด เฮ้ยแล้ว อันนั้น
พอตอนเช้าเราติดปลามันจะไม่กระโดดครับตอนเย็นๆนี่ ปลาซิวปลาลูกปลานิลครับ ไม่ขอเยอะแล้วครับขอแค่ปลา ขึ้นมาอีกสักคืบหนึ่งปลามันไม่ร้อนเดี๋ยวเราก็ค่อยๆขอดเอาครับ สงสารปลามันครับปลามันยังไม่โตเต็มที่
อาจารย์ จารย์
แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆผมก็ต้องขึ้นนะครับ
ขึ้น
ต้องยอม สูบน้ำออกครับ
พูด พูด
แล้วก็ ขึ้นปลาขายไปเลยครับ
หาย
ได้เท่าไรก็เอาแต่ปลามันยังไม่โตครับบอกตรงๆ
โอโต บอ
โอ้โหดูปลาครับ
โอ้ <laughs>
ปลาซิวน่าจะเยอะนะครับเนี่ย ซิวควายครับซิวยักษ์ครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ อืม แอบ ไป อันนั้นหมอ นู่นโอ้ยโอ้
โอ้ยอย่าดัน
ยโอ้ ย โอ้ยโอ้
โอ
ย้
ยอย่าดันปูทายอยู่
โอ้ย
เห็นแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอก
อย่าดันดิภาพมันไม่นิ่ง
เหรอ
เนี่ยอยู่เฉยๆ แน่ โอ้ย นกกลับรังแล้วครับ ฝั่งนู้นน่ากลัวจะเป็นนก เป็ดน้ำครับ เป็นนกกระยางนี่นะครับนู้นไกลๆนู่นนะ
อาจารย์
ดูครับดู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 ครับดูดู ดูมันกระโดดครับดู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  พามานั่งลุ้นปลาครับว่ามีปลาอะไรบ้าง ดูปลาซิวมันกระโดดครับ เดี๋ยวผมซูมนกปากห่างให้ดูครับ
ปิด
เยอะมากเลยครับเนี่ย
ปิดปิด
โอ้ย
ปิด ปิด อ่ะ
อย่าถือไม่ได้ เออ ภาพมันไม่นิ่ง นู่นครับข้างบนนู่นก็ มีเข้าฝนนะครับแต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่า อยากให้ตกครับจะได้น้ำน้ำมันจะได้มาถึงเรา เดี๋ยวรอดูปลากระโดดนี่ครับ มีทั้งลูกปลานิลมีทั้ง ปลาซิวยักษ์นะครับโน่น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  โอ้ยดูครับดูดู
ปลาอะไรปลาซิว
ทั้งปลาซิวทั้งลูกปลานิล ตัวนู้นติดหรือเปล่า แล้วตัวเนี้ย ไม่รู้จะสู้ท่อใหญ่เขาไหวเปล่านะครับ เดี๋ยวของเขาแห้งเขาก็เลิกดูดนะครับเหลือแต่เราเองแหละ เราก็ขอดไปได้เรื่อยๆครับ คนบ้านผมก็เลาะแต่มะขามเทศนี่แหละครับ
อร่อย
ขออะไร
น้ำ
กินเป็นนะ
แป๊บเดียวครับเจอท่อใหญ่ดึงเข้าไป จะแห้งอยู่แล้วครับเนี่ย ของเราก็ไม่รู้จะขอได้กี่มากน้อยนะครับ เดี๋ยวพอกลางคืนเขาหยุดวิ่งเราก็ค่อยมาเขาหยุดสูบเราก็มาสูบเอากลางคืนครับ มันลึกมันสูบไม่ค่อยขึ้นหรอกครับมันชันมาก อืม ใจผมก็อยากได้เครื่องหางนะครับหางที่เป็นสายยางหน้าสิบอะครับ ผมว่าจะลองทำดูอยู่ครับ
บอล บอล บอล
แห้งแล้วนะครับ ท่อใหญ่ขอดไปกินหมดแล้วครับ ของเราก็ ถึงหัวกะโหลกแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวตกอ่ะ ได้ไม่กี่มากน้อยแล้วครับเนี่ย ปลามันก็เหมือนกับมันจะ บอกว่าอย่าดันนะ ปลามันเหมือนกับมันจะรู้ว่า น้ำจะแห้งแล้วครับก็หาทางไปครับ นู่นครับน้ำเดือดไปนู่นเลยครับขุ่นพักไปเลยนู่น
อัน เดือดเดือดเดือด เดือด
โอ้เดี๋ยวล้ม
เดือด เดือดโอ้โหนอน เริ่ม
ดูครับ จากตอนแรกน้ำไหลไปหาเรานะครับ ตอนนี้น้ำไหลกลับไปหาท่อใหญ่แล้วครับผม เพราะท่อใหญ่ก็อยู่ใกล้ๆเราครับ สู้ขาดใจครับ เดี๋ยวพอคืนนี้เขาหยุดวิ่ง น้ำมันก็กลับมาเหมือนเดิมครับ น้องมันดับให้แล้วครับ น้องมันดับให้แล้ว เราก็ขอดไป พอ ฮะ <laughs> เออเออ โอ้ยตะวันวันนี้สวยมากเลยครับเนี่ย ตะวันกำลังจะรับขอบฟ้าครับ สวยมากครับเนี่ย พามาดูตะวันกำลังจะรับขอบฟ้าครับ แสงสุดท้ายของวันนี้ครับ ไปใส่เท้า เดิน สวยนะครับวันนี้ตะวันสวยมากครับ แสงสุดท้ายของวันนี้ครับกำลังจะรับขอบฟ้าไปแล้ว
ไหน
ตัดหญ้าอยู่ดีๆนะครับ แต่ก็เจออะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ มันคืออะไร เต่าครับผม เต่าครับเต่า สองตัวเลยครับเนี่ย นี่ตัวครับ นี่ครับ ไม่รู้เขาขึ้นมาทำอะไรนะครับ ผมก็จะตัดหญ้าซะหน่อย หลังจากที่เรา ตัดหญ้าทางเดินเสร็จนะครับ เราก็ไปเจอเอากล้วยสุกพอดีเลยครับ ก็พอดีวิ่งน้ำ แล้วน้ำมันแห้งตูดท่อแล้วครับ ก็เลยไม่ได้วิ่งก็เลยมาเลาะหาตัดต้นหา ตัดหญ้าทางเดินเข้าสวนน่ะ มาหาเลาะดูกล้วยครับ ก็มาเจอครับเนี่ย นี่ครับ ก็มาเจอกล้วยสุกครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอากลับบ้านครับ เดี๋ยวดูอีกก่อนครับ เดี๋ยวไปหาเลาะๆดูอีกหน่อย พอไม่ได้เข้ามานานแล้วครับ จะเป็นเดือนแล้วครับ สวนนี้ที่ไม่ได้เข้าครับ เดี๋ยวไปเลาะดูก่อนครับ ว่ามีอีกไหม แต่ตอนนี้มันมีแต่เครือพอได้กินอยู่ครับ เครือมัน ไม่ถือว่าสวยนะครับ กล้วยหน้าแล้ง เราก็เอาไว้กินนะครับ นี่ก็ยังไม่แก่ครับ แห่ เครือสักกระตีดหนึ่ง เนี่ยครับ แต่ก็ยังไม่แก่นะครับ เดี๋ยวไปรอดูก่อนครับ เนี่ยเนี่ยเครือเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวไปดูข้างในก่อน เดี๋ยวไปหาดูข้างในก่อนครับ มีเครือเดียวครับผม ที่พอกินได้